ปลงเพื่อปล่อยวาง โอวาทจากพระพุทธเจ้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย เธอจงมองดูโลกนี้โดยความเป็นของว่างเปล่า มีสติอยู่ทุกเมื่อ ถอนอัตตานุทิฏฐิ คือความยึดมั่นถือมั่นเรื่องตัวตนเสีย ด้วยประการฉะนี้ เธอจะเบาสบาย คลายทุกข์ คลายกังวล ไม่มีความสุขใดยิ่งไปกว่าการปล่อยวาง และการสำรวมตนอยู่ในธรรม การปล่อยวาง ความทุกข์ทั้งมวลมีมูลรากมาจากตัณหาอุปทาน ความทะยานอยากดิ้นรน และความยึดมั่นถือมั่น ว่าเราเป็นของเรา รวมถึงความเพลินใจในอารมณ์ต่างๆ สิ่งที่เข้าไปก่อเกี่ยวยึดถือไว้โดยความเป็นตนเป็นของตน ที่จะไม่ก่อทุกข์ก่อโทษให้นั้น เป็นไม่มีหาไม่ได้ในโลกนี้ เมื่อใดบุคคลมาเห็นสักแต่ว่าได้เห็น ได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน รู้สักแต่ว่าได้รู้ เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ สักแต่ว่าเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่หลงไหล พัวพัน มัวเมา เมื่อนั้นจิตก็จะว่างจากการยึดถือต่างๆ ปลอดโปร่ง แจ่มใส เบิกบาน ดูก่อน เธอจงมองดูโลกนี้โดยความเป็นของว่างเปล่า มีสติอยู่ทุกเมื่อ ถอนอนัตตานุทิฏฐิ คือความยึดมั่น ถือมั่นเรื่องตัวตนเสีย ด้วยประการฉะนี้ เธอจะเบาสบาย คลายทุกข์ คลายกังวล ไม่มีความสุขใดยิ่งไปกว่าการปล่อยวาง และการสำรวมตนอยู่ในธรรม การที่จะปล่อยวางได้ คือการเข้าใจ พิจารณาในไตรลักษณ์ได้อย่างถ่องแท้นั่นเอง เข้าใจว่า โลกนี้แปรเปลี่ยน ไม่สามารถคงสภาพเดิมได้ ไม่ใช่ของใคร แม้แต่ตัวของเราเอง กาย จิตของเราเอง ก็ยังไม่ใช่ของเราเลย ปล่อยวางทำไมและอย่างไร นอกจากความทุกข์ที่เกิดจาก เกิด แก่ เจ็บ ตาย ยังมีความทุกข์อื่นอีกหลายชนิด เช่น การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก การพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก การปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น อาจกล่าวได้ว่า บทสวดมนต์นี้เป็นแผนที่ชีวิตที่ดีมาก หากพิจารณาอย่างลึกซึ้งก็จะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตดีขึ้น รู้จักวางจิตวางใจต่อการดำเนินชีวิต หากเราพิจารณาบทสวดมนต์ซึ่งกล่าวถึงทุกข์ 12 อาการ เราจะพบว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่เป็นความทุกข์ทางใจ เช่น ความเศร้าโศก ร่ำไร รำพัน ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ การประสบกับสิ่งซึ่งไม่เป็นที่รัก เหล่านี้ล้วนเป็นทุกข์ทางใจ เมื่อเรากลับมาดูชีวิตของเราแต่ละวัน จะพบว่าความทุกข์ทางกายนั้นมีไม่มาก เช่น เจ็บ ปวด หิว ร้อน หนาว แม้กระนั้นเราก็ยังรู้สึกว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ ที่เป็นเช่นนี้เพราะเรามีทุกข์ทางใจมากมาย สำหรับชีวิตคนเมือง ถ้ามีทุกข์อยู่100ส่วน จะเป็นทุกข์ใจอยู่ 70-80 ส่วน ถ้าเป็นเด็กในเมืองสมัยนี้ เกือบจะไม่รู้จักความทุกข์ทางกายเลย ไม่รู้จักคำว่าหิว เหนื่อย เมื่อย ร้อน เพราะเมื่อร้อนก็เปิดแอร์ ไม่รู้จักคำว่าเมื่อย เพราะมีเครื่องทุ่นแรง ไปไหนมาไหนใช้รถยนต์ ไม่ต้องเดิน ต่างกับคนรุ่นปู่ย่าตายาย ซึ่งพบเจอกับคำว่าปวดเมื่อยเป็นปกติ ชีวิตของคนสมัยนี้ค่อนข้างสบายทางกาย แต่กลับทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางใจเกิดจากอะไร พูดแบบฟันธงก็คือ ทุกข์เพราะความคิด นั่งอยู่ตรงนี้สบายดี ไม่เมื่อย อากาศไม่ร้อน แต่พอเราหวนคิดถึงหนี้สิน จะสิ้นเดือนอยู่แล้วต้องหาเงินไปใช้หนี้ หรือพอนึกถึงงานวันพรุ่งนี้ เราจะรู้สึกหนักอกหนักใจขึ้นมาทันที เมื่อนึกถึงคนที่รักที่จากไป ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตาย นึกถึงการเลิกลา ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรัก แค่คิดก็เป็นทุกข์ทันที ทั้งที่ในความเป็นจริง ความคิดนั้นมาแล้วก็ไป แต่เราทุกข์เพราะคิดแล้วยึด จมปลักวางไม่ได้ 70-80% ของความทุกข์ทางใจ เกิดจากการยึดติดกับอดีต หรือไม่ก็กังวลกับอนาคต เราไม่ได้ทุกข์เพราะคิดเฉยๆ แต่คิดแล้วยึดเอาไปไว้อย่างเหนียวแน่น จงอยู่กับปัจจุบัน อย่าจมอยู่กับอดีต พระพุทธองค์ทรงสอนให้พิจารณาธรรมทั้งหลาย ที่กายที่ใจของเรา ธรรมะไม่ได้อยู่ไกลที่ไหน อยู่ตรงนี้ อยู่ที่กายที่ใจของเรานี่แหละ ดังนั้นนักปฏิบัติต้องปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง เอาจริงเอาจัง ให้ใจมันผ่องใสขึ้น สว่างขึ้น ให้มันเป็นใจอิสระ ทำความดีอะไรแล้วก็ปล่อยมันไป อย่าไปยึดไว้ ไม่ใช่อยู่กับอดีตหรืออนาคต คำสอนที่เข้าใจผิดกันมาก แล้วก็ถกเถียงกันมากที่สุด ตามความคิดเห็นของตนก็คือ เรื่องการปล่อยวาง การทำงานด้วยจิตว่างนี่แหละ การพูดอย่างนี้เรียกว่าพูดภาษาธรรม เมื่อเอามาคิดเป็นภาษาโลกมันก็เลยยุ่ง แล้วก็ตีความหมายว่าอย่างนั้น ทำอะไรก็ตามใจชอบละสิ ความจริงมันมีความหมายอย่างนี้ อุปมาเหมือนว่าเราแบกก้อนหินหนักอยู่ก้อนหนึ่ง แบกไปก็รู้สึกหนัก แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับมัน ก็ได้แต่แบกอยู่อย่างนั้นแหละ พอมีใครบอกว่าให้โยนมันทิ้งเสียสิ ก็มาคิดอีกแล้วว่า เอ ถ้าเราโยนทิ้งไปแล้ว เราก็ไม่มีอะไรเหลือนะสิ ก็เลยแบกอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ยอมทิ้ง การฝึกใจต้องไม่ยึดมั่นถือมั่น การปล่อยวาง คือการวางปัญหาที่มีอยู่ ไม่ให้มารบกวนจิตใจ ชีวิตของคนแต่ละคนมีปัญหาต่างๆกัน บางคนมีปัญหาน้อย บางคนมีปัญหามากมายจนไม่รู้จะแก้อย่างไร การรู้จักปล่อยวางจึงเป็นทางแก้ปัญหาอย่างหนึ่ง ตัวอย่างของการไม่ปล่อยวางมี3ลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่1 เก็บปัญหามากหรือน้อยไม่ยอมปล่อยวาง มีเด็กคนหนึ่งอยากกินลูกอม แต่แม่ห้ามไว้ วันหนึ่งเด็กไปพบลูกอมในขวดโหลเล็กๆ ขณะที่เอามือสอดลงไปหยิบได้ ปรากฏว่าเด็กเอามือออกจากขวดโหลไม่ได้ จึงร้องเรียกแม่ให้ช่วย ปรากฏว่าเด็กกำลูกอมไว้ไม่ปล่อย แม่จึงต้องบอกให้เด็กเปิดฝ่ามือออก ลูกอมตกจากมือ เด็กจึงเอามือออกจากขวดโหลได้ นี่คือตัวอย่างของการไม่ปล่อยวาง เวลาที่มีปัญหาแล้วเราแก้ไม่ได้ แต่ยึดปัญหาเอาไว้ไม่ยอมปล่อย เราก็จะติดอยู่กับปัญหานั้นตลอดไป ลักษณะที่สอง เก็บปัญหาเอาไว้จากปัญหาเล็กๆจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ คนคนหนึ่ง ถือขวดโหลเล็กๆด้วยมือข้างขวาซึ่งไม่หนักเลย แต่เมื่อเขาถือสัก10 นาที เขาจะรู้สึกหนักขึ้น ถ้าเขาถือเป็นชั่วโมง จากขวดโหลที่เบา ก็จะกลายเป็นของหนัก ถ้าถือไว้นานเกินไป จะเห็นว่า ปัญหาเล็กๆใดๆก็ตามถ้าไม่แก้ไขโดยเร็วแต่ปล่อยทิ้งไว้ ปัญหาก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆจนแก้ไม่ได้ ลักษณะที่สาม เก็บปัญหาไว้ เดี๋ยวปล่อยวางบ้างเดี๋ยวไม่ปล่อยวางบ้าง จนกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง คนคนหนึ่งถือขวดโหลเอาไว้ เดี๋ยววางลงเดี๋ยวเอาขึ้นมาถือใหม่ วันแล้ววันเล่าจนกลายเป็นนิสัย การปฏิบัติตนเพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ด้วยการปล่อยวาง การอยู่อย่างไม่เป็นทุกข์นั่นแหละเป็นจุดหมายสำคัญของพุทธบริษัท การเป็นการอยู่ที่เป็นทุกข์นี้ ไม่ใช่พุทธบริษัท เพราะเป็นความทุกข์มันแสดงว่า เราไม่รู้เรื่องนั้นอย่างถูกต้อง ไม่ตื่น แล้วก็ไม่เข้าใจแจ่มแจ้งในเรื่องนั้น ไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในเรื่องนั้น มันก็เป็นทุกข์อย่างไม่จบสิ้น เราจึงไม่ควรจะอยู่ด้วยความทุกข์ เราต้องอยู่ด้วยปัญญา ด้วยการพิจารณาเอาไว้เสมอว่า ตั้งปัญหาถามตัวเองไว้ อะไรเกิดขึ้นก็ถามว่า อะไรกันนี่ อะไรกัน ทำไมจึงโกรธ ทำไมจึงเกลียด ทำไมจึงพยาบาท ทำไมจึงริษยาเขา เรากินข้าวของเรา เขาก็กินข้าวของเขา จะไปริษยาเขาทำไม ถามตัวเองอย่างนั้นแล้วศึกษาไป ค้นคว้าไปก็จะถึงเรื่องว่า อ๋อ ไม่ได้เรื่องอะไร หาเรื่องให้เป็นทุกข์เปล่าๆกลุ้มใจเปล่าๆ เพราะความอิจฉาริษยา ความอยากได้ ความแข่งดีอะไรต่างๆเรารู้ จิตที่ไม่ยึดถือ เป็นจิตที่โปร่งเบาสบาย พอเรารู้แล้วความทุกข์มันก็เบาลงไป แล้วค่อยตักเตือนตัวเองไว้บ่อยๆ ใจก็เบาลงเรื่อยๆ ถ้าใจไม่แบกภาระเรียกว่า ใจเบา ใจโปร่ง ที่เราสวดมนต์ว่า ภาราหเว ปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ มันหนักที่ตรงไหน มันหนักตรงที่ไปแบกเข้าไว้นั่นแหละ ตรงที่ไปยึดมั่นถือมั่น มันหนักตรงนั้น ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่หนักอะไร เราเดินมือเปล่ามันก็ไม่หนัก ถ้าโยมหิ้วกระเป๋าไปด้วยมันก็หนัก ถ้าใส่ของมากมันก็หนักเข้าไปอีก หิ้วย่ามใบเดียวนี่ก็หนักแล้ว เวลาไปไหนมาไหนไม่อยากจะเอาไปเสียด้วยซ้ำ แต่ไม่เอาไปก็ไม่ได้ ไม่รู้จะใส่อะไร ก็ต้องหิ้วย่ามไป ของคนอื่นไม่จำเป็นไม่อยากจะหิ้วไป เดินทางนี่ไปให้มันสบายสบายเบาๆ จิตที่เบาคือจิตที่ไม่ยึดถือ จิตที่เบา ก็คือจิตที่ไม่เข้าไปยึดถืออะไรอะไรว่าเป็นของฉัน แต่เราใช้มันได้ มีเงินใช้เงินได้ มีทองใช้ทอง มีเพชรนิลจินดาก็ใช้ไปตามหน้าที่ ใช้ให้เหมาะแก่เวลา แก่เหตุการณ์ อย่าใช้พร่ำเพรื่อ ขโมยมันเห็นแล้วน้ำลายมันจะไหลออกมา แล้วมันจะมาเอาเสีย เราไม่ให้มันก็ทุบเลย เดี๋ยวนี้ไม่ได้ ขโมยทารุณมาก เอาแล้วทุบเสียเลย มีให้เป็น ได้ให้เป็นด้วยปัญญา ฉะนั้นต้องระวัง มีอะไรต้องมีให้เป็น เป็นอะไรก็ต้องเป็นให้ได้ ได้อะไรมาก็ต้องได้ด้วยปัญญา มีด้วยปัญญาก็ต้องใช้ด้วยปัญญา มันก็จะไม่เป็นทุกข์ สภาพจิตใจเป็นปกติ ชีวิตก็ดีขึ้น ความทุกข์โจมตีเพราะไม่มีการเตรียมตัว สมัยหนึ่ง อาจจะถูกความโจมตี เพราะเราเตรียมตัวไม่ทัน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเฉพาะหน้า เตรียมไม่ทัน มันโจมตีกระชั้นชิด รับไม่ไหว แต่ว่าตั้งตัวได้ภายหลัง เพราะได้ฟังธรรมะ แล้วเอาไปสอนจิตสะกิดใจ ความเข้าใจในเรื่องชีวิตดีขึ้น ความเข้าใจในสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก็ดีขึ้น เราก็จักเบาตัวสบายใจ เพราะเราไม่แบก ไม่เป็นยักษ์แบกเจดีย์แล้ว แต่เป็นยักษ์ที่ลุกขึ้นยึดแข้งยึดขาสะบัดขา แล้วหันไปบอกเจดีย์ว่า กูไม่แบกมึงแล้ว แล้วก็เดินสบายสบาย นี่ไปไหนก็แบกไปด้วย คือความยึดถือนั่นแหละที่เราแบกไว้เป็นกังวล มาวัดก็ยึดถือ ถึงบ้านคิดถึงหลานๆคิดถึงนั่นคิดถึงนี่ มันก็เป็นทุกข์ จะลุกจะนั่งไม่สบายใจ ไหนๆมาแล้วก็ปล่อยมันไปเลย ถ้าอยู่ของกู ถ้ามึงเอามันไปก็ของมึง ช่างหัวมัน นึกในใจอย่างนั้น แต่ก็ต้องใส่กุญแจให้เรียบร้อย อยู่ด้วยสติ รู้จักเหตุผล พาให้พ้นจากทุกข์ ข้าวของต่างๆ เก็บให้มิดชิด อย่าให้มันเห็น เอาไปฝากธนาคารยิ่งดีปลอดภัย เงินก็ฝาก เพชรนิลจินดา ก็ไปใส่ตู้ฝาก เขามีตู้ทุกธนาคาร เอาไปฝากไว้ เราถือแต่กุญแจไว้ ไม่ต้องเอามาอวดใครว่ามันมีอยู่กับเรา แล้วก็ใจเราอย่าไปอยู่ที่ตู้ธนาคารด้วยนะ พอเอาไปใส่ตู้แล้ว ใจมันไปอยู่ตรงนั้นด้วย ตู้นั้น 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 ใจมันก็ไปอยู่ตรงนั้น อะไรที่เราชอบอยู่ตรงไหน ใจมันก็ไปอยู่ตรงนั้น ก็ไปยึดถือตรงนั้นเอง เอาไปเก็บแล้วปลอดภัย แล้วไม่ต้องคิดถึง ถึงเวลาเราก็ไปเสียค่าเช่าให้เขาแล้วกัน อย่างนี้ใจสลาย เพราะเราอยู่ด้วยปัญญา เราอยู่ด้วยสติ รู้จักเหตุผลในสิ่งนั้นๆ ตามสภาพที่เป็นจริง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า จงดูทุกสิ่งทุกอย่างตามที่มันเป็นอยู่จริงๆ แล้วท่านจะไม่ทุกข์เพราะสิ่งนั้น ถ้าเราวาง วางอดีต วางอนาคต จิตใจจะสบาย ปรุงแต่ความคิด บ่อยครั้งเราทุกข์เพราะยึดติดกับเรื่องที่เราปรุงแต่งขึ้นมา การปรุงแต่งเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเรายึดเอาไว้ก็เป็นทุกข์ เช่น เครียด หรือกลุ้มใจ บางเรื่องเป็นอนาคตที่ยังไม่มาถึง แต่ปรุงแต่งไปต่างๆนานาจนเครียด บางเรื่องก็เป็นปัจจุบัน เช่น เห็นแฟนกินอาหารกับผู้ชายในภัตตาคาร เพียงเห็นแค่นั้นไม่ทำให้เราทุกข์หรอก แต่เราทุกข์เพราะเราปรุงแต่งว่าเขานอกใจเรา เขาไม่ซื่อกับเรา หรือปรุงแต่งไปในทางร้าย มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ร้านอาหาร ผู้ชายกลุ่มหนึ่งนั่งรออาหารอยู่นอกร้าน ขณะที่ภรรยาเจ้าของร้านซึ่งทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารเดินผ่านโต๊ะของคนกลุ่มนี้ ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่นกบินผ่านมา และขี้ใส่หัวผู้ชายคนหนึ่งในโต๊ะนั้นพอดี ผู้ชายคนนั้นเข้าใจว่า ภรรยาเจ้าของร้านถ่มน้ำลายรดหัว จึงทะเลาะกับเธอ แล้วก็ลุกลามจนกลายเป็นการทะเลาะกับเจ้าของร้าน ถึงขั้นจะลงไม้ลงมือ เจ้าของร้านจึงเอามีดปังตอขู่ ชายกลุ่มนี้สู้ไม่ได้ก็ล่าถอยออกไป สักพักก็กลับมาใหม่ คราวนี้เอาปืนมาด้วย เกิดการยิงกัน ปรากฏว่าภรรยาเจ้าของร้านถูกยิงตาย ชายคนนั้นถูกจับติดคุก เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะนกขี้ใส่หัว แต่จะไม่เกิดเหตุเลย หากชายผู้นี้ไม่ปรุงแต่งไปว่า ถูกคนถ่มน้ำลายรดหัว แต่เมื่อเขาปรุงแต่งความคิดนี้ขึ้นมา แล้วยึดมั่นว่าเป็นความจริง เขาก็โกรธและเกิดเรื่องตามมา คนจำนวนไม่น้อยได้รับผลร้ายจากการยึดติดในสิ่งที่ปรุงแต่ง เขาไม่เพียงทุกข์ใจเท่านั้น แต่ยังทุกข์กายด้วย เพราะเกิดความเครียด ความดันขึ้นจนล้มป่วยก็มีไม่น้อย คุณหมอประเวศ วสี เคยเล่าให้ฟังว่า ผู้ชายคนหนึ่งตัวซีดไม่มีแรง นอนเปลมาให้หมอตรวจ เมื่อหมอตรวจคนไข้ ซักถามอาการก็หันไปคุยกับหมอประจำบ้าน บอกว่า คนไข้นี้ไม่เป็นอะไรมาก ตัวซีดเพราะพยาธิปากขอ เพียงให้ธาตุเหล็กก็จะหายวันหายคืน พูดเพียงเท่านี้ ปรากฏว่าคนไข้ลุกขึ้นยืนได้ทันที บอกว่า หมอ ถ้าผมเป็นแค่นี้ก็ไม่ต้องใช้เปลนี่แล้วล่ะ ทำไมเรี่ยวแรงจึงกลับมา ก็เพราะรู้ว่าไม่เป็นอะไรมาก แต่ทีแรกทำไมถึงไม่มีแรง ทั้งๆที่เป็นแค่พยาธิปากขอ ก็เพราะใจปรุงแต่งไปในทางร้าย เช่น นึกว่าเป็นมะเร็ง พอคิดแบบนี้ก็เลยทรุด แต่พอรู้ว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก เรี่ยวแรงก็กลับคืนมา แท้ที่จริงความคิดว่าเราเป็นมะเร็งหรือเปล่า ใครๆก็คิดได้ แต่ถ้าคิดแล้วยึดเอาไว้ ไม่ยอมปล่อยวางก็จะทุกข์ทันที หมดเรี่ยวแรง เพราะใจกับกายสัมพันธ์กัน สมมุติว่าเราไปทำงานแต่เช้า เห็นเพื่อนร่วมงานจึงทักทายเขา แต่เขาไม่ทักตอบ เดินผ่านเราไปเฉยๆ เราจะรู้สึกไม่พอใจขึ้นมาเลยใช่ไหม เพราะคิดว่าเพื่อนไม่ให้เกียรติเรา ไม่ชอบขี้หน้าเรา ไม่เป็นมิตรเรา ทักแล้วก็ไม่ทักตอบ เรารู้สึกเครียดจนไม่เป็นอันทำงาน บางทีกลับบ้านแล้วก็ยังนอนไม่หลับ อดคิดไม่ได้ว่าทำไมเขาทำกับเราอย่างนี้ เราอุตส่าห์ดีกับเขา เขาไปหลงเชื่อคำพูดของเจ้าหมอนั่นหรือเปล่า คิดเป็นตุเป็นตะ ทั้งที่สาเหตุที่เขาไม่ได้ทักตอบ ก็เพราะเขามองไม่เห็นเรา เนื่องจากกำลังเหม่อลอย หรือมีความกังวล เพราะลูกไม่สบายเมื่อเช้า เขามีความทุกข์ใจจึงไม่ทักตอบ แต่ใจเรากลับปรุงแต่งไปอีกทางหนึ่ง ปรุงแต่งแล้วก็ยึด ยึดในสิ่งที่ปรุงแต่ง ก็เลยเดือดเนื้อร้อนใจ